ด้วยความเชื่อที่ว่าทุกการใช้จ่ายต้องได้อะไรที่มากกว่า ShopGenix จึงเป็นแพลตฟอร์มที่เกิดมาเพื่อเพิ่มมูลค่าให้แก่ผู้ซื้อสินค้า ด้วยวิธีการนำต้นทุนทางการตลาดมาเปลี่ยนเป็นค่าคอมมิชชั่นให้แก่ผู้ซื้อสินค้า พิเศษไปกว่านั้นยิ่งมีผู้ใช้บริการในแอปพลิเคชันมากขึ้นเท่าไหร่ ShopGenix ก็สามารถรวมพลังของผู้ใช้งานทั้งหมดไปเจรจาต่อรองกับแบรนด์ชั้นนำต่างๆ เพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถซื้อสินค้าและบริการในราคาพิเศษกว่าที่ไหนๆครับ นอกจาก ShopGenix จะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยเพิ่มมูลค่าในทุกๆการซื้อสินค้าแล้ว ยังสามารถสร้างอาชีพให้กับทุกคนได้ กับการใช้ Affiliate Marketing ที่คุณสามารถทำงานผ่านแพลตฟอร์มของ ShopGenix ได้เลย ซึ่งเหมือนคุณเป็นเจ้าของกิจการ และทำให้คุณมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องผ่านช่องทางนี้ ยิ่งกว่านั้นคุณยังสามารถสร้างรายได้แม้ขณะที่คุณนอนหลับครับ ที่สำคัญคือนักธุรกิจ ShopGenix ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าเอง ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน เพียงแค่ใช้มือถือเครื่องเดียวเท่านั้น ก็เพียงพอสำหรับการสร้างรายได้แล้ว และตั้งแต่เราเปิดใช้งานแพลตฟอร์ม ShopGenix ขึ้นมานั้น เรามีนักธุรกิจ ShopGenix จำนวนมาก ที่สามารถสร้างรายได้ผ่านช่องทางของเรา ไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นถึงหลักล้านบาท มากไปกว่านั้นสินค้าและบริการบนแพลตฟอร์ม ShopGenix มีความหลากหลายเพื่อตอบโจทย์นักธุรกิจ ให้ได้เลือกซื้อหรือขายสินค้าและบริการได้อย่างไม่จำกัด พร้อมทั้งสามารถสร้างความมั่นใจด้วยการคัดสินค้าที่มีคุณภาพทำให้สินค้าทุกชิ้นบนแพลตฟอร์มของ ShopGenix จะต้องมีใบรับรองและผ่านมาตรฐานจากสถาบันชั้นนำต่างๆ ตัวอย่างสินค้าเช่น สินค้าทางด้านความงาม อาหารเสริมบำรุงผิวจากประเทศเกาหลี ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม รวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้าน เช่นกระทะ หม้อไฟฟ้า หม้อทอดและน้ำมันที่ได้รับรองจากมอก.หมอนยางพาราเกรดส่งออก เก้าอี้นวดไฟฟ้าที่ขายดีในประเทศเกาหลี บัตรเติมน้ำมัน และสินค้าอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าตอนนี้คุณยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นยังไง ShopGenix พร้อมจะสอนทุกคนที่สนใจอยากทำธุรกิจให้มีความรู้ จากที่ทำไม่เป็นเลยจนสามารถทำเป็นอาชีพได้ เพราะเราเชื่อว่าความรู้เป็นที่มาของรายได้ ยิ่งมีความรู้เยอะ ยิ่งมั่นใจได้เลยว่าคุณจะมีรายได้อย่างแน่นอน พอพูดถึงตรงนี้แล้ว หลายๆคนอาจมีข้อสงสัยว่าสำหรับคนที่ทำไม่เป็น ไม่มีความรู้หรือไม่เคยใช้ออนไลน์มาก่อนเลยจะทำได้ไหมแต่ยากเกินไปหรือเปล่า แน่นอนครับไม่ใช่เรื่องยาก เพราะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ผมมั่นใจว่าคุณทำได้ และถ้าคุณตั้งใจจริง คุณจะได้อาชีพในการทำธุรกิจออนไลน์ ที่สามารถสร้างรายได้เพิ่ม เพื่อไปเลี้ยงครอบครัวของคุณอีกช่องทางหนึ่งได้อย่างแน่นอนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจกับ ShopGenix เรามีระบบสอนงานที่เรียกว่า ShopGenix Academy ที่มีผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์ ที่ผ่านการทำธุรกิจและค้นพบวิธีในการสร้างรายได้ มาช่วยสอนคุณตั้งแต่กระบวนการคิด เทคนิคการทำ ShopGenix ให้เป็นอาชีพ ที่ทำให้นักธุรกิจหน้าใหม่ทุกคน ได้สุดยอดเคล็ดลับในการทำงานมากมาย ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และทำได้จริง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเรียนรู้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ShopGenix จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ได้อย่างแน่นอนครับ